สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูมะม่วงในสวนของบ้านดาวกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เริ่มแรกเลยก็เริ่มจากแรดเลยค่ะเพื่อน หน้าตาแรดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ผิวพรรณก็จะสว่างนิดนึง แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีนอตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ บางลูกก็ไม่มีนะคะ บางลูกก็นอขึ้นมานิดนึง หรือบางลูกก็ไม่มีเลย แต่ที่จะชัดเนี่ยนี่เลยค่ะ แก้มตรงนี้เขาก็จะเลื่อๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ สีแบบเขียวสว่างๆค่ะมะม่วงแรด รสชาติก็จะเปรี้ยวๆอมหวานนะคะ ทานกับน้ำพริก พริกเกลือหรือว่าน้ำปลาหวานอร่อยมากๆค่ะ อันที่สองนะคะ นี่เลย เขียวเสวยค่ะ อันนี้ก็ลูกใหญ่ผิวนวลละ แล้วก็มีจุดห่างๆแบบนี้ก็ถึงเวลาเก็บแล้วนะคะ น่าจะแก่ละ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วดาวลองเด็ดมาชิม แต่ก็ยังไม่แก่ ก็อาทิตย์นี้ผ่านไปก็น่าจะแก่ขึ้น มีความอร่อยก็จะมา เราก็จะรู้จักกันดีเนาะเขียวเสวย รสชาติก็จะหวานนะคะ กรอบอร่อย ตัวที่3ค่ะที่อยู่ในบ้านดาวนี่ตัวนี้แก้วขมิ้นค่ะ วันนี้เด็ดมา3ไซส์เลยนะคะ แก้วขมิ้นผิวก็จะเป็นแบบสีเขียวสว่างๆเขียวอ่อนแบบนี้สวยๆเลย เวลาแก่แล้วเขาก็ นะคะก็จะมีความเหลืองๆอย่างนี้ เวลาปอกข้างในเนื้อเขาเวลาแก่ก็จะสีเหลืองเลยค่ะเพื่อนๆเหลืองสวยเลยขมิ้นเลย เหมือนชื่อเขาเลยแก้วขมิ้น ลูกที่บ้านดาวนี้ก็จะมีหลายไซส์นะคะ ทั้งอ้วนทั้งผอมทั้งเล็ก ลูกใหญ่ๆก็กินไปบ้างแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเหลือลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ก็ไม่ค่อยได้บำรุงแต่ว่าเป็นมะม่วงที่ปลูกง่าย แล้วก็ เป็นมะม่วงที่ดกมากๆนะคะ มีอยู่2ต้นที่บ้านแต่ดกจริงดกจังเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยถ้าใครอยากปลูกนะคะลองปลูกดูแล้วก็ทานอร่อยด้วยค่ะ ทานกับน้ำปลาหวานนะคะ หรือพริกเกลือก็อร่อยค่ะ มาดูตัวที่4ค่ะเพื่อนๆนี่เลยหน้าตายาวๆแบบนี้สวยๆอย่างนี้เขาเรียกว่ามันขุนสีค่ะเพื่อนๆยาวๆ หน้าตาก็จะแบบ หุ่นดีหน่อย พันธุ์นี้นะคะอร่อยมากค่ะรสชาติก็จะคล้ายๆกับเขียวเสวยแต่จะมีความฉ่ำน้ำมากกว่าเขียวเสวยเวลาแก่เขาจะเป็นแป้งๆเนาะแต่ตัวนี้เขาจะฉ่ำๆน้ำนะคะเพื่อนๆหน้าตาก็ต่างจากเขียวเสวยอยู่นะเนี่ยเขียวเสวยก็จะอ้วนๆแต่ตัวนี้เขาจะ ยาวๆเรียวๆนะงอๆมีความเป็นแบบ สวยหุ่นดีค่ะเพื่อนๆดาวชอบมากพันธุ์นี้อร่อย กินมะม่วงมันนะคะก็จะชอบพันธุ์นี้ดาวซื้อมาหลายต้นที่บ้านแต่พอซื้อมาก็พอออกลูกมา ก็เป็นพันธุ์อะไรก็ไม่รู้มันไม่ตรงปก ก็อย่างตัวสุดท้ายนี่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆอันนี้แหละที่ดาวไม่รู้จักชื่อเพราะว่าตอนไปซื้อก็ตอนที่เราไปซื้อดาวซื้อในนามของมันขุนศรีเนาะแต่พอออกมาเนี่ย มันเป็นลูกแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ดาวไม่รู้มันคือมะม่วงอะไร ผิวเขาจะเข้มๆเป็นเขียวแบบเข้มๆหน่อยเนี่ยลูกใหญ่ๆก็จะอย่างนี้